กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็จะได้ มา เดิน สูตรคำนวณ คณิตศาสตร์ของเราต่อนะครับ คลิปนี้จะเป็น แนวทาง ชุดบนนะฮะสองตัวบนจับ คู่ นะเข้าชุดหลักร้อยนะหลักร้อยตรงๆไม่ต้องกลับนะฮะไม่ต้องกลับ เป็น สูตรที่ทางเรามีอยู่นะครับ อ่าก็จะได้มาแก้ไข คู่เงินของคลิปที่แล้วด้วยนะครับคลิปที่แล้วคือคลิปนี้นะ คลิปนี้ คู่เงิน ตัวนี้นะครับคลิปเงินของ ตัวนี้เจ็ดสองคือตรงเนี้ยผมลงไปนะฮะลงไปตามนี้เลย นี่นะตามนี้เลย นะครับก็คือที่กระดาษนี่คือเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมพิมพ์นะ พิมพ์ไปก็อย่างที่ว่านะค่อนข้างจะ ดึกหน่อยตีหนึ่งตีสองนะอาจจะง่วงยังไม่ได้ตัดเลยที่เป็นตัวพิมพ์ไปคลิปที่แล้วนะครับ ตรงกรอบตรงกรอบตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตัดเลยที่ในการพิมพ์ไปนะตัวนั้นแก้ไขนะครับเอาเนี่ยเอาตามตัวหนัง ตัวกระดาษที่ผมลงไว้แต่แรกนะครับนี่ เนี่ยตัวนี้นี่คือในการเล่นนะอย่างสมมุติเรายกยกตัวอย่าง ไอ้ งบประมาณหนึ่งร้อยบาทนะฮะในคู่เงินเจ็ดสองนะเจ็ดสองเนี่ย ที่ผมเอาเจ็ดสองมาตั้งแต่คลิปที่แล้วนะเพราะว่าเขาโดดเด่นนะปีนี้ เขามางวดหนึ่งผมก็เลย อ่าไปเช็คประวัติดูเนี่ยเนี่ยคือชุดคู่เงิน คู่เงินเจ็ดสองนะถ้าหลักร้อยเขาจะมาเขาจะมาอย่างเงี้ย เนี่ยมาแปดชุดนะอย่างเงี้ย ไปดูปีหกสี่นะฮะหกสี่เนี่ยหกสี่ เดือนวันที่สองนะฮะพฤษภายังไม่ถึงครึ่งปี เขาออกสองเจ็ดสอง นะปีหกสี่ พอมาอีกงวดหนึ่งคือ หนึ่งเดือนหกเขามาเลย นะฮะ หนึ่งเดือนหกเขามาอีกเขาเว้นไปงวดหนึ่ง ไม่เว้นเนี่ยก็ต้องเอ่อเว้นไปงวดหนึ่งแล้วเขาก็มา เก้า เจ็ดสอง นะ แล้วก็ อีกงวดหนึ่งก็คือวันที่สิบหกเดือนสิบหกสี่เป็นสาม เจ็ดสอง นะ ผมก็เลยว่าเอ๊ะคลิปที่แล้วมันยังไงนะเนี่ยปีหกสี่เข้ามา สามเดือนนะสามงวดนะปีหกสี่แต่ตัวคู่กลับคือสอง นะสองเจ็ด สองเจ็ดตัวนี้นะ เขามาแค่หกสาม หกสี่เขาไม่มานอกนั้นก็ยังยาวเลยนะมาจนถึงหกหกยังไม่ออก แต่ไอ้เจ็ดสองเนี่ย พอมาของปีนี้ ปีหกสี่เขายังเว้นใช่ไหมยังเว้นนะเดือนห้ากับเดือนหกห่างกันหนึ่งงวดแต่ปีหกหกเรา สองงวดติดนะสองงวดติด มันก็เลยเหลืออีกหกชุดนะหกชุดนะชุดตัวนี้เขาจะมาที่เขาจะมาเขามาไปสองเจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ดสองไปของปีนี้ แต่หกสี่ออกตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้นะหกสี่ทีนี้ หกหก จะเหลืออีกแค่หกชุดเดี๋ยวผมจะลงให้จะลงให้ดูว่าเหลือหกชุดเหลืออะไรมั่งนะ ในนี้นะที่เป็นชุดหลักร้อยตรงๆเลยนะไม่ต้องกลับ เขาจะเหลืออีกหกชุดนะครับ วันนี้เราก็ จะมาดูสูตรที่ของเรายังเดินอยู่นะครับยังเดินอยู่เราก็เอาต่อเลยนะครับในเมื่อสูตรยังเดินอยู่นะครับนะตัวนี้นะครับ สูตรตัวนี้ ที่ของเรา ทำมา วันที่แล้วเราก็ทำนะแต่ว่าเราจะจับ ไอ้ตัววิ่งตัวอะไร ยังสลับยังหลุดอยู่นะครับแต่คือสองตัวนี่นะ สูตรนี้นะฮะอ่าตัวนี้ที่เราทำของเราทำอยู่เนี้ย ยังไง ฝั่งนี้สี่ตัวเขาก็ ยังจะมา หนึ่งตัวนะ ห้าแปดศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะและอีกอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสองสามสี่เจ็ดนะครับ สองสามสี่เจ็ด เดี๋ยวแป๊บนึงฮะภาพ ภาพเบลอเบลอไปนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ สองชุดนี้นะครับสองชุดนี้ นะก็คือหลัก หลักการคำนวณก็คือ สามตัวหน้า รางวัลที่หนึ่งของงวด ก่อนนะครับ เอามาบวกกันเลยนะฮะก็ สอง หก สี่ แปด เจ็ด สองเราก็เอาสอง หก สี่นะฮะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน นะสามตัวมาบวกกันผลลัพธ์ก็คือได้ สิบสองนะครับ ก็เอาสองมาเอาสองมาตัวนี้คงที่นะสาม หก แปด เก้านี่คือเลขประจำคงที่เลยศูนย์ หนึ่ง ห้า สองก็เลขคงที่เลยเอามาตั้งหลักเลยนะแล้วก็เอา ผลลัพธ์จาก แสนหมื่นพันบวกกันนะครับ แสนพันบวกกันนะแสนหมื่นพันบวกกันได้เท่าไหร่ก็เอาตัวท้ายนะฮะ มาบวกกับสี่ตัว ประจำนี้ก็จะออกมาได้สี่ตัวในสี่ตัวจะมาหนึ่งตัวในสี่ตัวจะมาหนึ่งตัว แต่ยังไม่รู้ว่าจะมาร้อยสิบหน่วยนะฮะ ร้อยสิบหน่วยทีนั้น ทางนี้เราก็ต้องหา หาตัวดับนะฮะหาสูตรตัวดับ สูตรตัวดับมาตัดเพื่อมันเหลือน้อยชุดนะเพื่อมันเหลือน้อยชุดออกมา ตัวดับของเรางวดนี้นะฮะตัวนี้คือ ถ้า เอฟ ซี ชอบนะฮะ อ่าถ้า เลขตัวไหนที่ เอฟ ซี มีตัวนี้ก็เอาไว้ถ้าชอบนะฮะถ้าชอบก็คือเอากันไว้เป็นตัวท้ายๆเลยนะฮะตัวท้ายๆเลยสามตัวเนี่ยฮะสาม หก หนึ่งนี่นะทุกหลักนะฮะทุกหลักที่เขา คะแนนสูตรทางเลขดับของเขาจะค่อนข้างจะมา มาเยอะทุกหลักเลยทุกสูตรเลยนะครับก็คือตัดสามตัวนี้ไว้เป็นตัวสำรองนะฮะตัวสำรองเอาไว้ ท้ายๆก็ได้ถ้า F เอฟ ซี ชอบนะชอบ อ่าส่วนทางนี้ก็คือ นะทางนี้ก็คือ มันดับเป็นบางหลักนะฮะหน่วยสิบร้อยสิบหน่วยอย่างเงี้ยนะฮะพวกนี้คือ เราจะเอามาเป็นส่วนนี้นะฮะ มาส่วนนี้นะครับ แยกมาแต่ไอ้สามตัวตรงนี้คือ ถ้าอย่างที่ว่านะก็คือเอาไว้เป็น ชุดกันตัวสุดท้ายๆเลยนะฮะ ตัวชุดไหนถ้ามีสามตัวนี้เราก็เอาไว้เป็น เป็นชุดอ่าเขาเรียกว่าชุดอะไรฮะ ชุดกันตัวสุดท้ายเลยนะเป็นทางเลือกตัวสุดท้ายเลยนะครับถ้าถ้า เอฟ ซี ชอบนะ เอฟ ซี ถ้า ท่านไหนชอบก็เอาไปลองนี่ดูนะฮะแต่ตรงนี้จะดับเป็นบางหลักนะครับ ทั้งนี้เราตัดออกจากสามตัวนี้มาแล้วนะตัดจากสามตัวนี้มานะฮะตัดจากสามตัวนี้มา แล้วก็เป็นบางส่วนของตัวนี้นะที่หลับดับเป็นบางหลัก ก็จะมาอยู่ตรงนี้ฮะเจ็ดหลักที่จะมาในสามตัวเลยมาครบสามตัวเลยนะตัวนี้ มาครบสามตัวเลย ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าอ่านะตัวนี้ นะเจ็ดตัวนี้เขาจะมา มาครบสามตัวเลย นะฮะมาครบสามตัว อ่านะฮะ ตัวนี้ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหน จะเอาไป มีสูตรก็ลองถ้าชอบนะก็ลองเอาไปจับจับชุดดูนะฮะ อ่าจับชุดดูตัวนี้คือ อ่ามาครบสามตัวนะถ้าเห็นถ้าเห็นถ้าชอบนะก็ลองไปดูนะ มีอยู่เจ็ดตัวนะครับ ทีนี้ทางเราสูตรของเราก็ทางสูตรของเราก็ จะเน้นไปเด่นที่สองกับเจ็ดนะครับสองกับเจ็ด สองกับเจ็ดเลยพอๆกันเลยนะสองกับเจ็ด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับภาพจะเบลอเบลอไปนิดนึง ภาพจะเบลอเบลอไปนิดนึงนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ก็คือ สองกับเจ็ดนะครับสองกับเจ็ดเดี๋ยวปรับภาพนิดนึงนะครับปรับภาพนิดนึง สองกับเจ็ดนะครับ สองกับเจ็ด ตัวนี้ก็เป็นแถวรองลงมานะครับก็จะดับ ดับเป็นบาง ร้อยสิบหน่วยนะฮะเป็นเป็นบางหลักนะครับ ทีนี้ หลักร้อยนะหลักร้อย ร้อยของเราก็ จะอยู่ที่นะ เลขที่จะมาหลักร้อยก็คือสอง ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ หลักสิบก็คือสอง เจ็ด แปดนะครับ หลักหน่วยก็คือสอง ห้า เจ็ด เก้านะครับอ่า สอง ห้า เจ็ด เก้านะครับสอง ห้า เจ็ด เก้า สี่นี่ก็ค่อนข้างจะ ดับเหมือนกันนะผมก็เลยไม่ได้มาในชุดนี้นะครับสี่ สี่นี่ค่อนข้างจะ ถ้า ถ้า เอฟ ซี ชอบก็เอาลงไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ตรงเป็นหลักสิบนะหลักสิบ สิบนี่ก็ได้นะครับสิบนี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้จับชุดนะเพราะว่าสี่นี่ผมรู้สึกว่าจะ ดูเหมือนจะ ไม่น่าจะมาเหมือนกันนะครับไม่น่าจะมาทีนี้เรามาจับคู่กันนะ ก็คือ ผมจะเน้นไปที่ เจ็ดกับแปดนะฮะแต่ศูนย์ผมไม่ได้ลงมานะฮะศูนย์นี่ก็ อ่า ไม่ไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะฮะตามตามสูตรของเรานะครับเราก็จะยกมาสองชุดก็คือศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะฮะ ตัวสอง สองก็มีสอง ห้า สอง เก้านะครับ ตัวเจ็ด เจ็ดนะฮะเจ็ดนี่ก็มีเจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เก้านี่คือตามสูตรเลยนะครับ ตามสูตรเลยนะฮะตามสูตรเลยสอง เจ็ดก็มางี้นะแปด แปดก็แปด สอง แปดห้า แปดเก้า นะครับ ไอ้ที่ผมทำไว้สองจุดนี่คือจะเน้นหน่อยหนึ่งนะจะเน้นหน่อยหนึ่ง ไอ้ตัวเจ็ดสองนี่คือจะเป็นพิเศษหน่อยหนึ่งนะฮะพิเศษยังไงก็คือเขาออกมาแล้วนะ นะที่เราพูดกันต่อคือว่าที่เขาเหลือเขาจะเหลือชุดไหนมั่งเนี่ยนะ ที่เขาจะยังไม่มานะที่เขาเหลือนะครับ เอฟ ซี ครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ให้เป็นแนวทางครับ เอฟ ซี ก็ลองดูนะเนี่ยนะ คือชุดที่ที่เราชอบนะว่าจะมาอย่างนี้ ตัวตัวนี้สองเก้ากับแปดสองนี่คือ ผมไม่เน้นเพราะว่าในสูตร ในสูตรแต้มสูตรแต้ม สิบหน่วยบนนี่ มันไม่มีแต้มศูนย์แต้มสิบนะครับอ่าผมก็เลยไม่ได้นี้ไว้นะฮะทีนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชุดนี้ก็ถ้า เอฟ ซี ชอบนะฮะอ่า ก็ลอง ดูนะฮะว่าจะมีอยู่ในใจไหมนะครับทางนี้เราก็จับตัวนี้ก็คือว่าเป็นคู่เงินนะครับคู่เงิน คู่เงินที่เราจะจับมันก็จะมีอยู่ ตัวนี้ก็คือเราจะเน้นนะเน้นเน้นเด่นหน่อยนึง คู่เงินนะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้านะฮะคู่เงินนะคู่เงิน อ่าตัวนี้ก็ลองลงมานะอ่าแปด ห้า แปด เก้านะ ตัวนี้เป็นพิเศษเลย อ่าพิเศษเลยนะฮะ เจ็ด สอง เรามาจับเป็น คู่เงินนะฮะเรามาจับสูตรหลักร้อย ตรงๆไม่ต้องกลับนะฮะไม่ต้องกลับก็คือมางี้ ศูนย์ เจ็ดมีอะไรมั่งนะ เอฟ ซี อ่าศูนย์ เจ็ดมีอะไรมั่งฮะ ตามนี้เลยนะครับศูนย์ เจ็ดมีอะไรมั่งนะฮะ ครับอ่า สอง ห้ามีอ่าถ้าเขามาเขาจะถ้าสอง ห้าคู่เงินคู่เงินสอง ห้ามาก็จะมาอย่างนี้เลย นะครับ อ่า มา ถ้าเจ็ด ห้านะฮะตัวเจ็ด ห้าถ้าเขามาคู่เงินนะ เจ็ด ห้าถ้ามาก็ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด ห้านะครับ ถ้าเจ็ด เก้ามานะฮะคู่เงิน หลักร้อยเขาก็จะมาอย่างนี้ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้านะครับ ถ้าแปด ห้ามาก็คือคู่เงิน ที่เป็นแปด ห้าก็หนึ่ง แปด ห้า สาม แปด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า แปด ห้า หก แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า แปด แปด ห้า เก้า แปด ห้านะครับ ถ้าแปดเก้ามา แปดเก้าคู่เงินแปดเก้ามาก็มีศูนย์แปดเก้า หนึ่งแปดเก้า สองแปดเก้า สี่แปดเก้า ห้าแปดเก้า หกแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า เก้าแปดเก้าอ่า นี่ก็ให้ เอฟ ซี ชอบนะฮะถ้าถ้าชอบคู่เงิน ทั้งหกชุดนี้ก็ เอาไปเลือกดูนะอ่าหลักร้อยเขาจะมาตามนี้เลยนะไม่ต้องกลับนะตรงๆเหมือนกับคู่เงินเจ็ดสองเนี่ยตัวนี้คือพิเศษนะครับ พิเศษตรงนี้ผมให้ให้ศูนย์ ศูนย์เจ็ดสองไปอีกชุดหนึ่งเป็นเป็นพิเศษไปแต่ตามสูตรที่เขามาแปดชุดเขาจะเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ หนึ่งเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง ห้าเจ็ดสอง หกเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง ถ้าปีนี้เขายังเดินอีกอีกงวดหนึ่งนะครับถ้าเขามาคู่เงินเจ็ดสองถ้าเขายังมาอีกนะครับ เขาก็จะมานะที่เหลือเห็นไหม ที่เหลือตามสูตรเขาจะเหลือแค่หกชุด หกชุดนะที่เขายังไม่มานะ อ่าคู่เงินเจ็ดสองนะ เอฟ ซี ก็แคป อ่าสูตรพวกนี้ใช้ ใช้ได้ตลอดชีพนะใช้ได้ตลอดชีพนะครับ ใช้ได้ตลอดชีพเลยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายหน้าเต็มเป็นภาพนิ่มภาพนิ่งให้ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะวันนี้ผมอาจจะไม่ทันได้พิมพ์นะครับไม่ทันได้พิมพ์ นะตัวนี้ก็คือเขาออกไปแล้วนะครับ ของปีนี้คู่เงินก็ออกไปแล้วนะเราตามงบเนี่ยเราก็ยังสามารถนะถ้างบน้อยเราก็ยังเหลือมาเจ็ดสองเป็นคู่เดียวถ้าคู่เงินตัวนี้มานะถ้าเขายังมาอีกงวดหนึ่งนะครับ ยังไงก็ ฝาก เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์นะกดชอบให้ด้วยนะครับเพื่อเปิดช่องทางให้ เอฟ ซี ด้านอื่น ได้ดูนะครับ กดชอบนะกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะฮะแล้ว ยังไง มีคลิปใหม่ๆทางช่องเราก็จะได้แสดงให้ เอฟ ซี อ่าได้รับชมต่อไปนะ เดี๋ยว คลิปหน้าผมอาจจะพิมพ์เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าถ้าทันผมก็จะพิมพ์ จะพิมพ์คู่เงินนะ คู่เงินอย่างนี้ไปให้นะคู่เงินศูนย์ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า แปด ห้า แปด เก้านะแล้วก็ไอ้ เจ็ดสองจะพิมพ์ให้อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่า ไอ้งวดที่แล้วผมพิมพ์ไปผิดนะฮะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปให้ใหม่นะ ก็สูตรพวกนี้นะฮะสูตรพวกนี้ คือ ใช้ได้นะสูตรสูตรตรงนี้นะฮะคือ นี่นะสูตรภาพจะให้นี่โฟกัสนี่ไปหน่อยหนึ่งนะ อย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้ เอฟ ซี ดูนะฮะ อ่าเป็น ใช้ได้ตลอดชีพนะตัวนี้ใช้ได้ตลอดชีพ สูตรคู่เงินนี่นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ชัดๆไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์กดติดตามให้นะฮะก็กดที่ตรงชอบนะฮะ เอฟ ซี ท่านอื่นก็จะได้ ได้รับเห็นนะฮะครับผม กดติดตามด้วยนะครับถ้า เอฟ ซี สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับถ้ามีนะถ้าช่วยกดแชร์ให้นะกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยถ้า เอฟ ซี มีคู่เงินอย่างเงี้ยนะจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้านะ ถ้ากดไลค์กดแชร์ ลองคอมเมนต์มาแล้วอยากจะได้ ชุดหลักร้อยแปดหลักว่ามีในคู่เงินชุดที่ เอฟ ซี มีนะ อ่าถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วลองคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะเดี๋ยวผมจะส่งให้เป็นการส่วนตัวเลยนะ หนึ่ง เอฟ ซี หนึ่งตัวเลขนะฮะที่ เอฟ ซี มีตัวเลขในใจไม่ใช่ตามที่ทางคลิปเรามีอย่างเงี้ยอยากได้สูตรหลักร้อยตรงๆนะอย่างเงี้ยแปดชุดอย่างนี้จะไปเข้ากับคู่เงินของ เอฟ ซี นะคอมเมนต์มานะครับ แล้วเดี๋ยว ทางเราจะส่งไปให้นะครับเนี่ยผมยังไม่ได้ทำใหม่เพราะว่ามัน มันค่อนข้างจะคอมพิวเตอร์ปริ้นออกมานะมันจะเล็กมากผมจะทำตัวใหญ่ตัวใหญ่นะเนี่ยถ้าได้ตัวไหนตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึง เก้าเก้าเขาจะมีอยู่ไหมแม่อย่างศูนย์ ศูนย์มีตัวไหนมั่งนะในแปดชุดเนี่ยถ้าเข้ามาคู่เงินนะ คู่เงิน คู่เงินมาศูนย์ ศูนย์ สามตัวเขาจะมีตัวไหนมั่งเงี้ยศูนย์ หนึ่งนะเขาจะมีตัวไหนมั่งอย่างนี้นะ พิมพ์มานะถ้ากดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมีเลขคู่เงินตัวไหนหนึ่ง หนึ่ง เอฟ ซี หนึ่งตัวเลขนะฮะผมจะพิมพ์ให้ส่วนตัวเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณ